สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่อง Channel ลาวซือจูบุ Korea อีกแล้วเนาะมื้อนี้ฮาน่าก็จะพาทุกคนมาเฮ็ดอ่าลบพื้นหลังมีสองวิธีลบอันนึงก็ง่าย อันนึงก็เฮ็ดยากคือกัน แต่เราจะมาเริ่มตัวเฮ็ดยากก่อน
Okay.
อืมอันรูปพื้นหลังนี้เราก็สามารถใส่หน้าปกคลิปวิดีโอได้แล้วก็ใส่อันปกคลิปแล้วก่อนที่เราจะไปลงมือเฮ็ดทุกคนก็อย่าลืมกดติดตาม ถ้าว่ายังบ่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ เพื่อที่ว่าจะบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะเราก็ไปลงมือเฮ็ดกันเลยตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์ของฮาน่าแล้วเราก็มาเริ่มเฮ็ดกันเลยเพื่อที่บ่เป็นการเสียเวลาเนาะแล้วก็ไผที่ยังบ่มีแอปตัวนี้ก็ไปโหลดมาเลยก็ไปโหลดมาเลย อันนี้ฮาน่าก็โหลดมาแล้วเนาะโหลดจากแอป Play Store ฮาน่าก็ใช้ Samsung ตัดต่อคือเก่าใช้โทรศัพท์ตัดต่อคือเก่าก็จี้เข้าไป ตัวนั้นฮาน่าเฮ็ดค้างเอาไว้ แล้วเข้ามามันก็จะเป็นหน้าแบบนี้ให้ทุกคนจี้เข้าไปที่รูปภาพได้เลยตัวนี้เนาะจี้เข้ามาแล้วมันก็เป็นนี้เราก็ให้ทุกคนเลือกรูปที่ตัวเองจะตัดต่อได้เลยฮาน่าก็จะเลือกรูปรูปเมื่อกี้ที่ฮาน่าสิตัดต่อไว้เนาะฮาน่าคิดว่ามันรูปนี้คือสิตัดต่อง่ายที่สุดละ <laughs> หันรูปตัวนี้เราก็เลือกรูปมาแล้วก็ให้ทุกคนยับ ยับเข้ามาสิ ให้ใกล้กับรูปเขาเลยสิเนาะเขาจึงบ่ได้ตัดหลายแล้วก็บ่ได้ลบหลายแล้วก็ไม้ติ๊กเลย ไม้ติ๊กนี่อืมมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เราก็จะมันก็มีให้เราลบบอนให้เราลบแบบนี้ ให้สังเกตเบิ่งทางลุ่มหน่อยอันมันก็มีออโต้แล้วก็มีตัวนี้ แล้วก็มีตัวนี้ให้อย่างลืบนี้ให้เราลืบแล้วก็ตัวดินสอนี่จะเป็นตัววาดรูปคืน ถ้าว่าเราวาดผิดบ่อนใดเราก็สามารถอ่ารูดกลับได้ แล้วก็ปุ่มตัวนี้ก็จะกลับคืนได้ถ้าว่าเวลาเราเฮ็ดผิดเนาะเราอันตัดตัดผิดบ่อนใดเราก็ลบคืนกลับได้สิเราก็ลงมือเฮ็ดกันเลยฮาน่าจะเลือกตัวดาวนี้ก่อน ตัวนี้เนาะตัวนี้เลย เพราะว่าฮาน่าคิดว่าตัวนี้มันง่ายสำหรับฮาน่าฮาน่ามันมีแต่รูดไปสินะ แต่เราก็ระวังหัวคงหัวขาด ก็ค่อยไปเฮ็ดตัวนี้ต้องใช้สมาธิแล้วก็แบบผู้ใดวาดรูปเก่งลงสีเก่งหยังก็คือสิคักแต่ว่าเฮาหั้นสิมือไม้แข็ง แต่ก็ตั้งใจอยู่ ก็เฮาก็ลบออกบ่อนที่เฮาบ่เอา เวลาลบหั้นให้เฮาจิ้มบ่อนที่บ่มีรูปเนาะ ถ้าเฮาจิ้มบ่อนที่เฮามีรูปเฮาแล้วมันก็จะ มันก็จะลบเฮาไปนำ แล้วบ่อนใดที่เฮาลบมันเฮาก็จะมาลบคืนอีกเทื่อนึงอ่าแล้วก็ตัวนี้มันเฮาสามารถย่อขนาดมันได้เนาะตัวนี้มันขึ้นมาห้าสิบนี่เฮาก็ข้างหน้าก็จะให้มันน้อยลงนี่เฮาก็หูดลงสิแล้วก็มาจิ้มบนนี้นาตู้นาตู้นี่เนาะแล้วก็ถ้าเฮาอยากให้มันแบบเฮาเห็นว่าเออเฮาเฮ็ดผิดบ่อนใดสินะเฮาก็ให้มากดวันนี้เลยวันนี้ให้เฮาลองเปลี่ยนสีเบิ่งแล้วมันเป็นสีแบบเออมันคงมันขาดอิหยังบ่สินะเฮาจะใส่สีนี้ก็ได้แบบเอออยู่บ่อนนี้แบบมันยังเห็นแบบขาวแบบนี้เนาะขาวน้อยๆเฮาก็มากดตัวลึบอย่างลึบนี่ลึบออกให้มันแบบเออละเอียดสินะอันนั้นก็จะมากดตัวลิ้นสอนี่เนาะเพื่อว่าจะให้มันวาดรูปเฮาคืนบนใดที่แบบเฮาเฮ็ดอย่างเช่นบนกระโปรงนี่ก็ตัดไปเบิดเลยเฮาก็อยากให้มันงามสิกลับมางามสิมันจะแล้วก็บนนะเฮาก็จิ้มบนรูปของเฮาเลยตัวนี้มันจะอันนั้นอันนึงแบบนี้เนาะถ้าแบบบนใดมันตัดโพดเท่ากับลบออกมือลูกสาวหัวแบบโอเคเฮาก็ถ้ามันเป็นแบบนี้เราก็กลับคืนปัดหนึ่ง
โอเค แล้วเราลองกลับมาใส่สีขาวอีกครั้ง แบบนี้มันก็จะ มันก็จะเห็นแบบเออบนใดที่ว่าเราอันนั้นมันเติมแบบมันมีแป๊บนึงมันแบบบางคนมันแบบมือละเอียดสินะแบบลบละเอียดแบบเราบ่ละเอียดเราก็น่าจะได้ส่ำนี้แหละ
ก็ได้ประมาณนี้เนาะก็เฮาก็บันทึกเลยวันนี้นะน่าเห็นแล้วแล้ว ได้ประมาณนี้ หมายติ๊กเลย แล้วมันก็มีขนาดหนึ่งสองสามสี่แบบเออ ให้รูปเฮาละเอียดขึ้นแล้วก็รูปน้อยลงสินะ นี่มันก็จะเห็นอันนั้นก็จะรับสองแล้วก็เฮาก็เซฟเลย เซฟตัวนี้แล้วเนาะ แล้วก็บันติ๊กอีกเท่านึง มันก็จะมีขโมดขึ้นมาเพราะว่าเราใช้แอปฟรี แบบเวลาเราเอาหน้าจอแบบนี้มันก็จะเป็นหน้าน้อยนิดนึงเพราะว่าเราใช้แอปฟรีบ่ได้เสียเงิน บทโฆษณาเราก็ตัดไป วิธีที่หนึ่งก็แล้วไปแล้ว วิธีที่สองวันนี้นะ ออกไป
วิธีที่สองเราก็จะเข้ามา Google นี้ Google เข้ามาอันนี้แม่นบ่บ่แม่นอันเขาเอิ้นอิหยังบ่ลืม
นี่นะก็จะเป็นเสื้ออันนี้
กดค้นหาแล้วก็กดสามขีดแล้วก็มากดติ๊กอยู่หลุม
ต้องได้เปิดตัวนี้ปะ
แล้วมันจึงเห็นแล้วก็กดเข้าลบพื้นหลังเลย
อืมนี่เนาะแล้วก็จีเข้าไปตัวนี้ลบพื้นหลัง แล้วมันก็เข้ามาแบบนี้เราก็จี้มาตัวอัปโหลดตัวนี้เนาะ ลองเบิ่งเฮ็ดเบิ่งเด้อ อืมฮาน่าก็แบบเฮ็ดครั้งแรกสินะ เลือกรูปที่เราจะตัดฮาน่าก็เอารูปที่คล้ายคือกันเมื่อกี้เนาะ เลือกรูปได้ปะ มันให้เลือกแบบอันนั้นเลยเนาะ โอเค แบบมาเลือกทางนี้ดีกว่า เราจะเอารูปคือกันเมื่อกี้กับตัวแอปเมื่อกี้เลยว่าตัดมันต่างกันใช่ตัวนี้เนาะ น่าก็เลือกรูปแล้วที่มันกระลบให้แล้วเลย ลบให้ทันทีมันก็จะลบเลยเขาก็ดาวน์โหลดเลยกดปุ่มดาวน์โหลดตัวนี้เลยดาวน์โหลดเลย มันดาวน์โหลดแล้วตอนนี้เขาก็ฮาน่าลองไปเบิ่งอยู่รูปก่อนเลยว่าฮาน่าก็เฮ็ดครั้งแรกคือกัน โอเคค่ะคุณลูกค่ะนี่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 รูปเขามาเมื่อกี้โหลดเมื่อกี้ตัวนี้เนาะแบบเนียนก็เนียนอยู่แบบได้สำนี้แล้วมาเบิ่งรูปตัวที่เราตัดเมื่อกี้ก็จะต่างกัน ตัวนี้เราตัดก็จะแบบมันแบบก็จะบ่ละเอียดปานใดตัวที่เราตัดเมื่อกี้นะตัวนี้มันจะแบบอยู่ข้างอันนี้ก็ยังตัดบ่ละเอียดสินะตัวนี้ก็ถือละละเอียด ว้าว